สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนูรีซัน มะยูโซะ รหัสนักศึกษา 6650111091 ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอการฝึกปฏิบัติงานทางวิชาชีพบัญชี สำนักงานสมานการบัญชีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ข้อมูลสถานประกอบการ สถานที่ตั้ง 12/55 ถนนเจริญประดิษฐ์ ตำบลสะบารัง อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานีค่ะ 94000 อีเมล srw.acct14@hotmail.com เบอร์ติดต่อ 073 330 794 สถานประกอบการประกอบกิจการ อาทิเช่น บริการตรวจสอบบัญชี วางระบบบัญชี ให้คำปรึกษาด้านบัญชีและภาษี รับจดทะเบียนบริษัทร้านค้าคณะบุคคล เป็นต้นค่ะ ภาระงานที่ทำได้รับมอบหมายงานจากคุณนูรมา แวมูซอ และคุณนิฮายาตี เจ๊เละ ระยะเวลาการปฏิบัติงานตั้งแต่ 17 เมษายน จนถึง 7 มิถุนายน 2568 ทั้งหมดเป็นเวลา 43 วัน 332 ชั่วโมงค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ผู้ช่วยพนักงานบัญชี บันทึกบัญชีลงโปรแกรม Easy ACC จัดทำรายงานภาษีขายลงโปรแกรม Easy ACC นำส่งเอกสารที่สำนักงานพาณิชย์และสรรพากรจังหวัด เขียนใบสำคัญจ่ายของโรงเรียน บันทึกรายการบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือกระแสรายวันค่ะ ภาระงานที่ทำได้รับมอบหมายงานจากความรู้และทักษะจำเป็นที่ต้องนำมาใช้ อย่างแรกก็คือมีความรับผิดชอบต่องานที่ทำ ต่องานที่ได้รับมอบหมาย มีความตรงต่อเวลา แสดงให้ผู้ร่วมงานเห็นถึงความมีวินัย มีความรับผิดชอบ มีทัศนคติที่ดี อารมณ์ดียิ้มแย้มกระตือรือร้น มุ่งมั่นที่อยากจะเรียนรู้ ตั้งใจทำงาน ไม่เป็นคนเลือกงานหรือปฏิเสธงาน มีอะไรที่ทำก็ทำอย่างตั้งใจ รู้จักกาลเทศะ การวางตัวให้เหมาะสมเมื่ออยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงาน ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือต่อตัวเรา ปัญหาอุปสรรคและการแก้ไข ในส่วนด้านเอกสาร ข้อแรกก็คือลูกค้านำเอกสารมาให้ช้า แล้วก็เอกสารมีการผิดพลาด แก้ปัญหาก็คือให้เมื่อลูกค้านำเอกสารมาให้ใช่ไหมคะ เราก็รีบลงข้อมูลและหากเจอข้อผิดพลาดให้ถามพี่พนักงาน แล้วก็พี่พนักงานจะเป็นคนโทรไปถามลูกค้าว่าผิดพลาดยังไง แล้วก็ในส่วนข้อที่ 2 ของด้านเอกสารก็คือ ข้อความบนเอกสารหรือบิลใบเสร็จที่ได้รับก็คือมีข้อความที่ไม่ชัด วิธีการแก้ปัญหาก็คือ ถ้าหากเป็นตัวเลขให้คำนวณยอดที่เห็นชัด แล้วก็ค่อยมาหักลบกัน และถ้าหากเป็นตัวอักษร ให้สอบถามพี่พนักงานว่าเป็นอักษรอะไรค่ะ ในส่วนด้านของสถานประกอบการ ปัญหาและอุปสรรคก็คือ พื้นที่ในการปฏิบัติงานได้กลิ่นแมว ในส่วนการแก้ไขปัญหาก็คือแนะนำให้ซื้อยาดมแล้วก็มาทาที่จมูกเพื่อเลี่ยงการได้รับกลิ่น แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือบางครั้งพี่พนักงานอีกหนึ่งบริษัทในเครือสมานเนี่ยต้องการขอความช่วยเหลือให้เราไปช่วยงานเขาที่อีกบริษัทหนึ่งทำให้ไม่สะดวกต่อการเดินทางไป วิธีการแก้ปัญหาก็คือเราจะไปทำงานที่นู่นก่อนสักประมาณ 1 สัปดาห์ หลังจากนั้นก็คุยกับพี่เลี้ยงว่าแบบอยู่สถานที่เดิม ถ้าพี่เลี้ยงโอเคแล้วก็ดึงตัวกลับมาได้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนที่เมื่อฝั่งนั้นมีงานให้ทำก็สามารถสั่งให้เราไปรับเอกสารได้ แล้วก็เราจะส่งเอกสารกลับไปเมื่อทำงานเสร็จเรียบร้อยค่ะ ในด้านตัวเองก็คือปัญหาอุปสรรคก็คือการปรับตัวเข้ากับสภาพงานในการทำงานในช่วงแรกไม่ค่อยกล้าแสดง ไม่ค่อยกล้าพูดกับพี่พนักงาน วิธีการแก้ไขปัญหาคือพยายามพูดคุยเรื่องทั่วไป สร้างความคุ้นเคยสนิทสนมกัน ลดอาการเกร็งและง่ายต่อการทำงานร่วมกัน สิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานก็คือ อย่างแรกคือการจัดการเวลาและลำดับความสำคัญของงาน ว่าอันไหนงานไหนสำคัญก็ควรที่จะทำให้เสร็จก่อน แล้วก็ความรู้และทักษะในสายงานบัญชีจริง เราสามารถได้ลองทำบัญชีจริงๆ ที่ไม่เคยมีในห้องเรียน แล้วก็ทักษะการสื่อสารและมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีความมั่นใจและความรับผิดชอบต่องานที่เราได้รับมอบหมายให้ทำงานให้เสร็จ ให้ตรงต่อเวลา ประสบการณ์ทำงานในสภาพแวดล้อมจริง แล้วก็การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดทำให้เราแบบเก่งขึ้น มีความรับผิดชอบและระเบียบวินัยต่อตนเองมากขึ้น ส่วนสุดท้ายคือข้อเสนอแนะต่อหลักสูตรในการเตรียมตัวนักศึกษาฝึกงานรุ่นต่อไป ทางด้านสถานที่ฝึกงานก็คือควรตรวจสอบว่าสถานประกอบการที่เลือกนั้นสามารถให้ทักษะความรู้ได้ตรงต่อสาขาวิชาที่เรียนหรือไม่ หากต้องการลดค่าใช้จ่าย ควรเลือกสถานที่ฝึกงานที่มีสวัสดิการให้ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือควรเลือกสถานประกอบการเพื่อฝึกงานที่ทั้งรับการทำบัญชีและตรวจสอบบัญชีเพื่อให้สามารถเรียนรู้งานได้หลากหลายได้หลาย ๆ ด้าน แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือสอบถามจากรุ่นพี่ที่เคยไปฝึกงานที่สถานประกอบการนั้นๆ ก่อนว่าเป็นยังไง สภาพแวดล้อมเป็นยังไง ด้านเตรียมตัวไปฝึกงานควรสอบถามเรื่องการแต่งกายจากสถานประกอบการก่อนว่าต้องแต่งกายแบบใด ศึกษาและทบทวนบทเรียนก่อนไปฝึกงานไปยังสถานประกอบการ เช่นเรื่องภาษีหรือโปรแกรม Express หรือ Excel ต่างๆ ฝึกการใช้โปรแกรม Excel ให้มีความคล่องแคล่ว เพราะว่าในการฝึกงานนี่ต้องใช้สามารถใช้ได้จริง ควรเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานให้พร้อม อย่างอาทิเช่น เครื่องคิดเลข ดินสอ ปากกา เป็นต้นค่ะ ด้านเอกสาร ควรศึกษาคู่มือการฝึกงานโดยละเอียดเพื่อให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และข้อกำหนดต่างๆ โดยได้อย่างถูกต้อง ควรเตรียมเอกสารให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนเสมอ ควรศึกษาปฏิทินการฝึกงานให้ชัดเจน เพื่อให้เอกสารการฝึกงานส่งกลับไปยังมหาลัยได้อย่างถูกต้องและทันเวลา ด้านฝึกงานและรายงาน ควรปฏิบัติงานอย่างรอบคอบ ระมัดระวัง มีความมั่นใจต่องานที่ได้รับมอบหมาย เมื่อเกิดข้อสงสัยหรือไม่แน่ใจควรรีบถามทันที ไม่ควรที่จะปล่อยวางไว้ก่อน แล้วก็ข้อต่อมาไม่ควรปฏิบัติตนไปในทางที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตนเองหรือมหาลัยหรือสถานประกอบการทั้งสิ้น ควรที่จะมาถึงสถานฝึกงานให้ตรงต่อเวลาหรือว่ามาก่อนเวลาสัก 10 นาที ควรจดบันทึกรายละเอียดการทำงานทุกๆวันเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนหรือมึนและสะดวกสบายต่อการทำรายงาน ในส่วนสุดท้ายคือข้อเสนอแนะต่อหลักสูตรในการเตรียมตัวนักศึกษาฝึกงานรุ่นต่อไป ทางด้านสถานที่ฝึกงานก็คือควรตรวจสอบว่า